โอ้ชอบว่าสดใส อ๋อโอ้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 โทษที อ๋อฮะ เออ เออ ไม่เอ้ย โอเค นี่คือกล้วยนะเอาไปกินด้วยดีกว่า เฮ้ย เหี้ยประตูรถทำไมอยู่ตรงนี้วะเนี่ยโอ้ย กระบะเชี่ยเอ้ย กูต้องออกไปจนภัยถังน้ำมันต้องใช้วางมาก่อนแล้วกันอันนี้อะไรนะกระโปรงรถปะ เอาออกยากจังวะมีคันโยกเปิด ลานประตูหรือเปล่าครับอ๋อนี่ไงครับเปิดอย่างนี้เลยเอาไป เอา Z what the f เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมขออนุญาตประกอบรถก่อนนะครับเนื่องจากว่าที่นี่นั่นเป็นทะเลทราย เราจะต้อง สำรวจเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดเยี่ยมไปเลย เหมือนรอจะครบแล้วแฮะอันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูเกี่ยวนี้ได้ด้วยเหรอเราจัดไปครับ เติมไปเลยเนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยผมรักผมหวงมาก และแน่นอนว่ารถคันนี้มันจะอยู่กับเราอีกนาน โอเค นำชิ้นส่วนประกอบมาประกอบรถดีกว่าคุณผู้ชมครับอ่าฮะ อะไรวะเนี่ย น้ำแตงกวาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอันนี้ด้วยวะคืออะไรอ่ะวางอ่านดูสิ The desert was the safe place for us ทะเลทรายเป็นที่ปลอดภัยสำหรับพวกเราไม่ใช่กูแล้วหนึ่งอันนี้คืออะไรอ่ะอาหารหรือแบตเตอรี่วะอันนี้ผมไม่รู้อ่ะ <laughs> กูใส่ยังไงอ่ะพี่มึงให้กูใส่ยังไงอ่ะพี่พี่ รู้ซิว่าจะมีของหรือเปล่านะ มีไฟฉายที่เราต้องใช้แอปเปิลด้วยเหมือนกัน ไม่รู้ว่าไฟฉายนั้นแบตจะมีหมดหรือเปล่า เรามาดูหลังบ้านนะครับผู้ชม หลังบ้านนี่ก็จะมีของ มีอุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย What the อะไรเนี่ยเฮ้ย แล้วกูลงมากูตายไหมเนี่ย ไม่ตายวะเฮ้ยโอ้ยค่ำแล้วแฮะเรายังไม่ออกไปไหนเลยอ่ะชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วเหมือนเกมนี้เราจะต้องหนีอะไรบางอย่างนะคุณผู้ชมแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันให้กูขับยังไงอ่ะ อ้าวจ้างแม่งเหอะอ่ะไป สตาร์ท โอ้ยเฮียพ่อมึงไอ้เฮียเอ้ยกูไม่ได้เอารูปเฮียนี่มาเลยเฮียความแม่งดื้อในไอ้สัตว์เฮ้ยไม่ไปไหนเลย กูตายห่าละแล้วมันไปยังไงมันขี่ยังไงมันไม่สอนกูเลยอ่ะเฮ้ย ทำไงอ่ะ คือข้ามแล้วอ่ะคือ กูได้เท่านี้จริงๆว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ อุ้ย ได้จัด ได้จัดอย่างนี้ อะไรครับคุณผู้ชม เปิดไฟหน้ายังไงวะ กูเปิดไฟหน้าไม่เป็นอ่ะกูจุ่มตอนนี้เราก็ กำลังขี่ไปด้วยความเร็ว แสงนะ เฮ้ย มีถนน มีอะไรไม่รู้อะไรอ่ะ ใครมันเล่นหินวะ เฮ้ยแต่กูเปิดไฟไม่ได้กูจริงจังเกมมิ่งนะเนี่ย ใครมันแคะหูกูข้างๆวะเนี่ยกูไม่เข้าใจว่ะ <laughs> ยิมอย่าบอกนะอันนี้ไม่ใช่กับข้าว มึง อย่าบอกนะว่า โธ่ไอ้สัสกูก็นึกว่ากับข้าว คุณพระเจ้า ช่วยด้วยกล้วยทอดมันเป็นไรอ่ะทำไมออกมาไม่ได้อ่ะ เชื่อแล้วมีอันเดียว เอาเอาเอาอย่างนี้ก็ได้อ่ะอ่ะไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปขออนุญาตหาอะไรกินก่อน โอเคกินกินกระเทียมไหมกินกระเทียมหน่อยไหมเอาปะ ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเห็นอะไรอยู่ตรงนู้นได้เวลา ซูม รถลอยได้ รถลอยได้ รถลอยได้ครับคุณผู้ชม เห็นไม่มีผิด และชัดเจนว่า นั่นอาจจะไม่ใช่กับดักหรือเปล่า ไอสัตว์รถโมเดล <laughs> รถลอยได้คือรถโมเดล แล้วเกิด what the fuck happening เฮ้ย น้ำมันหมดสลดแล้วกันนี่ เปิดประตูโอ้ยกุดรีบเลยออกมา ไม่มีถังน้ำมันทำไงอ่ะผู้ชม ไอ้เจย ไม่มีถังน้ำมัน เราเอาไงวะ ไปเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ มิวแต้ง ไป มิวแต้งมิวแต้งมิวแต้งอ่ะมิวแต้งอ่ะหนาติงอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอามาดิเลย เฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์ฉันต้องใช้ได้โดดไปเลยเฮ้ไม่สน ไปเลยไม่สนไปเลย ไปเลยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วอัตราคงที่มันต้องปีแล้วรถอ่ะมึงอ่ะ <laughs> ฝนฟ้าคะนองไม่เป็นใจ แก๊ป คืออะไรไม่รู้ มีทางเข้าไหม มี อุ้ยมิวแต้ง เนี่ยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยุ่งกู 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 อ้า และแล้ว เขาก็ได้ตายลง อย่างสงบสุข ตรงไหนวะแล้วท่าตายมันคือ เฮ้ย เฮ้ย กูทำได้ ทำได้ กู <laughs> มันหาผมอยู่ผู้ชมผู้ชมมันหาผม ผู้ชม เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันไม่รอกูเลย <laughs> เพื่อน กูไม่ได้เร็วกว่ามึงเลยไอ้สัตว์ เอ้า ล้มเลยตูมไอ้ไอ้ มันจะเอาไม้กูไปไม่ใช่มันเอาไม้กูไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไม้กูมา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 เอาไม้นี่คือการแย่งไม้ไปเลยเอ้ย <laughs> ไปแล้วไปเลยกูแย่งไม้ไอ้เหี้ย ไม่มีมรสุม มีมรสุม เรากำลังมาเช็ค ตะวันเฮอริเคน เฮอริเคน เอ้ยไอ้ โดน โดนอะไรเงี้ย ไอ้ ไอ้ แล้วไม้กูล่ะไม้กูล่ะ <laughs> ไม้กูล่ะเหี้ยติดกลางทะเลทรายของแท้ว่ะคุณผู้ชมเอ้ย อ้าวชิปหายกูละไม้กูก็ตกโอ้ยขาไปกูเป็นเหี้ยอะไรเหมือนจะเป็นกระต๊อบเล็กๆแล้วคุณผู้ชมนะพระอาทิตย์ก็ลับลาเราไปแล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ปลอดภัยจริงเฮ้ยอะไรอะไม่ไม่มีของให้กูแถมยังจะหลอกเอาเงินโรบักกูอีกบัตรลบจริงๆเลยเราจะต้องเดินตามถนนอย่างไง อีกนานเท่าไหร่ระหว่างหิวตายกับเพื่อนขี่รถมาหรือมันขี่ไปแล้วสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้ก็คือ ความมืด อย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้มันไม่ดีเลยนะเนี่ยเจ๋ออย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ โอ้ยเยอะช่วยกูได้เยอะเลยเพื่อนเราเลยอะไร แกจันแกจัน <laughs> เจกันนี่สุดขนมปัง กินต่อหน้าแม่งเลย โอ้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 มันเอามันซอยตูดกูเอามันโอ้ ถึงคุณจะไม่มีเพื่อน แต่ผมเม ตายจริง หิวข้าวตาย <laughs> หิวข้าวตายเนี่ยบอกเลยไม่มีกิ้งก่าทะเลทรายกูบอกไว้ก่อน แม่งเอ้ย ตายจริง อ้า อะไรครับ มา ถือว่านี่เป็น ครั้งสุดท้ายที่ผม จะลองเล่นอีกทีหนึ่งโดยที่การเล่นแบบดีๆเลยนะเชื่อปะ <laughs> ไปครับไปครับไปครับ เพื่อนไปหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนจ๋าโอ้ยโอ้ย เพื่อน ไอ้เหี้ยแม่ง เอา what the fuck เฮ้ย โอ้ยเอาวะ กูพร้อมชนนะถ้ามึงตกกูพร้อมชนกูบอกแล้ว นี่ไงกูชนกูชน กูตั้งหลักได้ มันทำอะไรของมันวะเสียงอะไรแป๊บๆ มี shop ให้ขายของด้วยว่ะ แต่ไม่รู้ว่า เราจะเอาไงไงแต่ว่าอันเนี้ย เฮ้ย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  เพื่อน เฮ้ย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  ไปเลย ไอ้เพื่อนตายเฮียเฮ้ยมันขโมยของไม่ได้ว่ะระยามละงานนี้ไม่เป็นไร กูเจอโจทย์ว่ะไอ้สัตว์มานี่ดิ อืม อืม อืมเออ เออ เออ โอ้ยโอ้ยตายจริงตายเป็นไปเนี่ยอืมตาย ตายได้อยู่ มีของอะไรข้างในเปล่าโอ้นัวมากนัวมากข้างในนัวมาก มีไอ้ตบอันนี้คืออะไรอ่ะ ถังน้ำมันไม่รู้น้ำมันหรือเปล่าแต่ก็เอาไปเถอะไม้ตียุงน่าจะได้ใช้อยู่เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันยุงค่อนข้างเยอะอ่ะวางไว้นี่แล้วกัน แล้วน้ำมันก็หมดแล้วเรียบร้อยได้เวลาเติม เติมน้ำมันเลย <coughs> คือเราเติมเต็มๆเลยไม่ได้หรอวะคืออันนี้เติมแบบ ตาม เอ้า เชี่ยไม่หมดแล้ว เอ้าโอเคอ่ะ นะ ไปพร้อมลุยคนเดียว ก็ ไฟหมดเหรอน้ำมันไม่มี เช้าว่ะ เราสังเกตครับตรงนั้นมี มี tower คือตรงนั้นเป็นที่ที่เรามาแล้วก็เราเห็นรถตรงนู้นด้วยเราไม่ได้เดินมาไกลขนาดนั้นนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะประภาคารเหรอคือถ้ามีตัว mutant นี่คือต้องลากมันออกมาให้หมดแล้วเราจะรอดไปด้วยกันก่อนที่จะรอดดูว่ามีของกินหรือเปล่า มันจะเจอของนี้ครับคุณผู้ชม ไม่รู้คืออะไร โอ้โอ้ชิต มีโล่ โอ้ยเหี้ยชี้เหี้ยไม่น่าเลย เฮ้ยมีปืนกูมีปืน ยิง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  มีปืนนะเอ้ย ยิง เอ้ยมันได้อย่างงี้ดิวะมีปืนว่ะผู้ชม ตรงนี้มันมีแก๊สมีทุกอย่างเลยจริง แล้ว กูจะตายอยู่งี้เหรอ ก็ตอนนี้ผมยังกำลังจะตายนะผู้ชม แม่งเอ้ย
あらあら。
กูยิงตัวตายแม่งเลยเฮ้ย